ปุ๊กชวนคิดชวนคุยปราสาทกู่กาสิงห์
สวัสดีฟังค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชวนคิดชวนคุยกับปุ๊กศิริรัตน์มหัทธนาเตมีนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะปุ๊กได้รับเกียรติจากท่านดร.อัมคาแสงงามค่ะ ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ปราสาทกู่กาสิงห์อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งปุ๊กก็จะพาคณะทัวร์นะคะ ไปทำบุญที่นั่นด้วย แล้วก็ไปเที่ยวปราสาทกู่กาสิงห์ที่สำคัญผู้ฟังค่ะที่นั่นมีมัคคุเทศก์น้อยด้วย วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกับมัคคุเทศก์น้อยทั้ง3คนนะคะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วเลย สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องๆชื่ออะไรกันบ้าง แล้วก็อยู่ชั้นอะไรนะคะ ไหนรายงานตัวให้ผู้ฟังทางบ้านฟังกันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบุญพร้อมรามนันท์กำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านกู่กาสิงห์ครับชื่อเล่นชื่อน้องเฟียสครับ
ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพนิดาชาพลพันธ์ หนูเป็นมัคคุเทศก์น้อยจากโรงเรียนบ้านกู่กาสิงห์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแก้มค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
ค่ะ คนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชราพรประไมค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านกู่กาสิงห์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอะตอมค่ะ
ทั้งน้องเซียสน้องแก้ม แล้วก็น้องอะตอมนะคะ เป็นมัคคุเทศก์น้อย แล้วทำไมถึงได้มาเป็นมัคคุเทศก์น้อยได้ ใครชวนมาคะ น้องเซียสคะ
ตอนแรกครับคุณครูก็รับสมัครใช่ไหมครับคุณครูแอลสุธารีท่านเป็นผู้รับสมัครผมก็เลยรู้สึกว่าเกิดความอยากสนใจครับก็เลยเข้ามาครับ
ค่ะ แล้วน้องแก้มล่ะคะ
ก็คุณครูนะคะ ได้รับสมัครค่ะ หนูก็เลยอยากรู้ว่าปราสาทกู่กาสิงห์มีชื่อว่าอาคารอะไรบ้างค่ะ หนูก็เลยอยากเป็นมัคคุเทศก์ค่ะ หนูก็เลยมาสมัครค่ะ
ค่ะ แล้วน้องอะตอมล่ะคะ
หนูอยากรู้ประวัติของบ้านเกิดของตัวเองค่ะว่าปราสาทกู่กาสิงห์นะคะมีความเป็นมาอย่างไรค่ะ
ค่ะน้องอะตอมแล้วปราสาทกู่กาสิงห์มีความเป็นมาอย่างไรคะ
เมื่อปลายปีพ.ศ. 2534 ได้มีการขุดบูรณะขึ้นค่ะซึ่งช่างที่มาขุดบูรณะนะคะก็ได้สังเกตว่ามีฐานปราสาทกู่กาสิงห์สองฐานวางซ้อนกันอยู่ซึ่งสรุปได้ว่าปราสาทกู่กาสิงห์นะคะก็จะมีการสร้างด้วยกันทั้งหมด2ครั้ง ครั้งที่1ได้สร้างเพียงแค่ปราง3องค์ตั้งเรียงกันในแนวทิศเหนือทิศใต้ค่ะส่วนการสร้างปราสาทกู่กาสิงห์ครั้งที่2นะคะ
ค่ะ
ได้ต่อเติมฐานแล้วก็สร้างอาคารมณฑปอาคารโคปุระอาคารบรรณาลัยต่อมาก็เป็นอาคารพระพากำแพงแก้ว และก็ตะพังหลังศาลาการประเรียนค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดพี่ปุ๊กพาคณะไปเนี่ยทั้งน้องเซียสน้องแก้มน้องอะตอมเนี่ยจะพาคณะของพี่ปุ๊กเนี่ยไปจุดไหนก่อนไหนเรียงลำดับมาให้ฟังหน่อยสิคะ
หนึ่งนะครับก็จะเป็นอาคารคุปุระสองก็จะเป็นทับหลังครับส่วนที่สามก็จะเป็นอาคารบรรณาลัยครับ
อีกก็คืออาคารพลับพลาค่ะ
ห้านะคะก็จะเป็นฐานปราสาทกู่กาสิงห์ค่ะหกนะคะก็จะเป็นอาคารโคปุระเละค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นโคโนนทีค่ะ
แล้วธรรมดาเนี่ยนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวที่นี่กันเยอะไหมคะน้องๆคะ
เยอะค่ะ
เยอะครับส่วนมากก็จะเป็นมาเป็นรายบุคคลไม่งั้นก็มาเป็นครอบครัวเลยครับ
มีชาวต่างชาติมาไหม
มีบ้างครับ
ค่ะมาจากประเทศอะไรคะ
บางครั้งก็ไต้หวันครับบางครั้งก็สวิตเซอร์แลนด์
แล้วเขามาอย่างนี้แล้วเราจะสื่อสารกับเขายังไงอะ
ก็คืออันดับที่หนึ่งนะครับก็จะพาไปที่อาคารโคปุระครับแล้วก็ใช้โทรศัพท์นะครับแปลให้เขาฟังครับถ้าบางท่านก็สามารถพูดไทยได้ครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ปุ๊กพาคณะทัวร์ไปน้องก็จะพาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆแบบอย่างเงี้ยนะคะแล้วเรื่องของความปลอดภัยที่กู่กาสิงห์เนี่ยน้องๆว่ายังไงตรงนี้จะดูแลพวกพี่ยังไง
ตรงนี้ครับก็จะมีคณะพวกคุณครูก็จะมาดูแลครับแล้วก็มีพี่ที่กรมศิลป์ก็จะมาดูแลด้วยครับ
แล้วมัคคุเทศก์นี่มีจำนวนกี่คนคะน้องคะ
20 ถึง 25ครับ
ค่ะแล้วมาจากต่างโรงเรียนไหมหรือว่าเป็นโรงเรียนตรงนั้นเลย
ส่วนมากก็จะเป็นโรงเรียนเดียวกันเลยครับ
แล้วน้องทั้ง3คนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ได้บอกอะไรเราไหมเรื่องของการสนับสนุนทางด้านเป็นมัคคุเทศก์น้อยอะค่ะ
ท่านก็ได้สนับสนุนมากๆเลยครับ
แล้วน้องแก้มล่ะคะคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนตรงนี้ไหม
สนับสนุนค่ะ เวลาหนูเลิกเรียนนะคะ เวลาผู้ปกครองมารับนะคะ ผู้ปกครองก็จะซื้อพวกขนมและลูกชิ้นมาฝากค่ะ บางทีนะคะผู้ปกครองหนูก็เอาเงินให้ค่ะ เพราะว่าผู้ปกครองมาดูพวกหนูก็คือพูดได้ดีแล้วค่ะ
ค่ะแล้วน้องอะตอมล่ะคะ
ก็สนับสนุนเหมือนกันค่ะ อยากให้ลูกตัวเองได้มีความกล้าหาญค่ะ
กู่กาสิงห์เนี่ยตรงไหนที่น้องคิดว่ามันเป็นจุดที่น้องชอบมากที่สุดในกู่กาสิงห์เนี่ยแต่ละคนมันต้องไม่เหมือนกันสิใช่ไหมนะคะเริ่มที่น้องเซียนก่อนอะ
ครับ ใช่ ตรงนี้ผมชอบว่าครับก็คือปราสามองค์ครับซึ่งมีความสำคัญก็คือเป็นที่ประดิษฐานของเทพที่ใหญ่ที่สุดของศาสนาพราหมณ์ครับหรือที่ประดิษฐานของพระศิวะครับตรงนั้นก็จะเป็นที่ขอพรได้ครับพอทุกท่านเข้าไปแล้วก็สามารถขอพรได้ครับ
ค่ะแล้วน้องแก้มล่ะคะ
กำแพงแก้วค่ะ เพราะว่าหนูพูดให้ทุกท่านเห็นว่าจะมีรูปหน้าบึ้งค่ะ ทุกคนก็จะชอบสังเกตทุกครั้งเลยค่ะ ที่หนูพูดให้ทุกท่านฟังค่ะ
ค่ะน้องอะตอมล่ะคะ
ของหนูนะคะก็จะเป็นอาคารมณฑปค่ะ เพราะว่าอาคารมณฑปนะคะ ก็จะเป็นตัวปราสาทค่ะ และก็มีโคนนทีด้วยค่ะ โคนนทีนะคะ ก็จะเป็นยานพาหนะของพระศิวะค่ะ
คือแค่น้องๆพูดแล้วอยากไปเห็นกับตาตัวเองนะคะแล้วก็แฟนรายการทุกท่านก็คงนะคะที่จองทัวร์บุญแล้วที่สำคัญก็คือว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาเราไปเราจะมีไลฟ์สดด้วยฉะนั้นท่านที่ไม่ได้ไปกับเราก็จะได้ชมทาง YouTube แล้วก็ชมทาง Facebook ด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีคณะอื่นที่ไม่ใช่คณะของพี่ปุ๊กเนี่ยอยากจะไปเที่ยวเนี่ยเราจะมีติดต่อกับทางไหนบ้างเพื่อที่ว่าจะได้ support ตรงนี้กันคะ
เบอร์โทรของคุณคานะครับ คือ 0933375626 ครับ ย้ำนะครับ 0933375626 ครับแล้วก็มีทางเฟซด้วยครับ
นะคะ
เฟซชื่อกลุ่มมัคคุเทศก์น้อยโรงเรียนบ้านกู่กาสิงห์ครับ
ค่ะนะคะก็เรียกว่าเป็นมัคคุเทศก์น้อยที่เป็นอนาคตของประเทศของเราทีเดียวแล้วก็ช่วยในเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศไทยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะนี่คือน้องๆค่ะนะคะจากกู่กาสิงห์ผู้ฟังค่ะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันวันที่ 22 กรกฎาคมนี้เดี๋ยวเจอกันนะคะน้องๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ชวนคิดชวนคุยปราสาทกู่กาสิงห์